ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะวันนี้น้องหวังมาอยู่ในการสปอนเซอร์ของเราเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมา กินดอยคำกันนะครับซึ่งเขาบอกว่ารสชาติกินแล้วอ้วกอ่ะผมก็เลยอยากมาลองว่า มันจะอ้วกจริงหรือเปล่านะครับเรามาลองกินกันเลยดีกว่า แป๊บแป๊บแป๊บ นั่งรถอยู่นะ เจาะแล้ว เอาครับเจาะเรียบร้อยแล้วครับ เจาะแล้วนะครับเราจะดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเรามา กินกันดีกว่าเห็นคนอื่นเขากินแล้วอ้วกผมว่าเวอร์นะครับ วันนี้ผมมากินแบบไม่อ้วกเลยถ้าอ้วกผมให้50ทูเลยอะ ผมจะไม่อ้วกเลยค่ะดู ดูครับผมจะไม่อ้วกเลยค่ะดู ดู เห็นป่ะอย่างอร่อย เห็นนะเปล่าอย่างอร่อยอ้วกตรงไหนอ่ะ เฮ้ย อย่างอร่อยอ่ะ น่าอ้วกตรงไหนอะงงครับ วันนี้ก็ไปนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับเห็นว่ามันอร่อยมากครับ ลืมครับเห็นใจก็กดไลค์แอนด์ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปครับสวัสดีครับ